อืม ศรีสวาท
ศรีสวัสดิ์เนาะ
อืม
ชื่อยาวแน่นะ
โดย
เอิ้นวาดก็ได้
อืม อ๋อ
อืม ชื่อเล่นชื่อวาดเนาะ
เข้าสามสิบสี่อะ
สามสิเข้าสามสิบสี่ปี
อืม
โดย
ป๊าคือยังงามแต่บัดนี้
อืม
โอ้อายุบักหลายแต่ว่าอ่าหน้าตานี่ยังงามอยู่เนาะครอบครัวอีกเทื่อหนึ่งบ่
โดย แม่น คือแบบว่าคันมีคนที่แบบว่ารับเราได้เนาะ
อืม
รับเราได้แบบ
โดย
เราก็พร้อมหั้นนะ พร้อมที่แบบ จะสร้างชีวิตไปนำกัน
อืมอืม
เพราะว่าเราเองก็บ่มีไผเนาะ
โดย
คือเราก็อยากหาเงินสร้าง ฐานะ
สบายดีสบายดีสาวบุนเปี่ยงสาวลาวเนาะสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอ่า YouTube ของสาวบุนเปี่ยงสาวลาวเนาะมาผมมาพอกับสาวบุนเปี่ยงในมื้อนี้ก็ยังอยู่บ่อนเก่าเนาะทุกคนเนาะกากำลังสิเมื่อว่าซั่นซะแต่ว่าบังเอิญเนาะมาพ้อสาวโสดคนใหม่ทุกคนเลยอ่าซึ่งว่าสาวโสดคนนี้สาวบุนเปี่ยงก็บอกเลยว่างามงามเนาะทุกคนอ่ะผู้จบผู้งามอหลีแต่ว่าชื่อเสียงเฮียงนามเนาะ เรื่องอายุและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนี่ทางสาวเปียงก็ยังบ่ทันถามหยังจักอย่างทุกคนเลยก็สิถือโอกาสเข้าไปถามอ่าพร้อมๆกับ เอฟ ซี เบิดทุกคนว่าซั่นซะเนาะก็โอเคเพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเนาะก็เข้าไปโอบไปลมเข้าไปสอบถามพร้อมๆกันเลยเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวเปียงในเด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเปียงเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะที่สำคัญก็คืออย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้เด้อทุกคนเด้อโดย
สบายดี
สบายดี
โดย ก่อนอื่นก็สิให้ทางอ่าสาวโสดเฮาแนะนำตัวก่อนเนาะชื่อว่าแนวใด
เอ่อ ศรีสวาท
ศรีสวัสดิ์เนาะ
อืม
ชื่อยาวแน่นะ
โดย
เอิ้นวาดก็ได้
อืม อ๋อ
อืมชื่อเล่นชื่อหวานเนาะ
วาด
อายุได้จักปีเลย
สิเข้าสามสิบสี่อะ
สามสิเข้าสามสิบสี่ปี
อืม
โดย
ป๊าคือยังงามแต่บัดนี้
อืม
โอ้อายุบักหลายแต่ว่าอ่าหน้าตานี่ยังงามอยู่เนาะ
โดย
อืมอืมอืมเป็นแนวใดผ่านมานี่คือเคยมีครอบครัวบ่
อืม เคยแต่แบบ สู่กันแล้วก็ เอ่อ ปะกัน
ปะกัน
หลายปีแล้วสิบกว่าปีแล้ว
ป๊
แต่ยังบ่
อ๋อปะ
า
ทันได้แต่ง
กันมานี่ ปะกันมาในสิบกว่าปีเลย
โดย
อ๋อ
สิบกว่าปีแล้ว แล้วก็บ่เคยได้แต่งงานบ่เคยได้
อืม มีแต่ฝากสู่แหละเพิ่นมาอยู่นำเฮา
ฝากสู่สามมื้อแล้วก็ ต่างคนต่างไปเฮ็ดงานจั่งซี้นะ
อ๋อ
ต่างคนต่างไปเฮ็ดงานแล้วก็ มัน อยู่นำกันบ่ได้ก็ มาปะกัน
อืม อืมอืม อยู่นำกันบ่ได้เนาะทุกคนอ่าเนาะ
โดย
แบบต่างคนต่างไปหาเงินแล้วก็แบบ มันบ่เข้าใจกันแล้วก็ปะ
โดย
สิบกว่าปีแล้ว
คืออันตอนอยู่นำกันนะได้ดนบ่จังแบบว่าปะกันจังห่างกัน
อืม
บ่ รู้จักกันตามงานบุญนี่แหละ แล้วก็เพิ่นก็
อ๋อ
เว้ากันสิมาสู่เด้อ ตอนนั้นก็เรายังคือแบบ ยังบ่เคยได้มีเนาะ
โดย
แล้วเราก็คิดว่าเอ้อเอาบ่หรือบ่เอาซี้นะ
อืม
แล้วก็เพิ่นก็มาสู่
อืม
มาสู่แล้วก็ อั่น ไปหาเงินแต่งหั้นแหละ แล้วก็
โอ้
จั่งต่างคนต่างไปหาแล้วก็ปะกัน
โดย แต่ว่าจบกันด้วยดีบ่
ดี
โอ
มา
้
ฉีกใบหย่าร้างแล้วก็ต่างคนต่างไป
โดย
อืม
แล้วก็บ่มีอีกบัดนี้
อืมแต่ทางเอื้อยนี่มีลูกแล้วบ่
หึ
มีลูกแล้วบ่
ทางเอื้อยมีลูกแล้วบ่
มีลูกบ่ บ่มี
อืมยังบ่มีโอ
โอ้บ่มีลูกเนาะทุกคนอ่าอ่าอ่าคือเคยมีครอบครัวมานี่เทื่อหนึ่งเนาะเป็นเคยสู้แล้วก็อ่ะสองสามมื้อเนาะที่ว่าแต่งเอ้าบ่แม่น
้
อั่นสู้แล้วก็อยู่นำกันสามมื้อเขาบอกว่าอยู่นำกันแล้วเดะ
จดทะเบียนนะคันสิเว้าแล้วกันเนาะ โอ้
อืม
สามมื้อแล้วก็เขาก็
วิทย์แล้วก็ยาบ่
ไปต่างคนต่างไปเฮ็ดงานจั่งซี้แล้วก็
อืม
อืม
แยกกันเลย
อื
แล้วก็อยู่มาเว้ากันเรื่องปะ
ม
บ่ได้บ่ค่อยได้อยู่นำกันดอก
สรุปแล้วนี่ได้อยู่นำกันแต่สามมื้อนั่นเนาะ
แม่น
อันที่ว่าสามีเพิ่นนี่ได้ทุกคน
แบบ
อืม
มากู
เพิ่นก็บ่เคยมี เราก็บ่เคยมีหั้นน่ะ
แม่น
บ่เคย
โดย
อืม
มีแบบเมียมาก่อนหั้นน่ะ
อ
อื
ก็เลยื
ม
ม
แบบเขาก็บ่เข้าใจ
อืม
ก็เลย
โดย
ปะกันดีกว่า
อืมอืมอืมแล้วในระยะผ่านมาเนาะอ่าสิบปีเนาะก็คือบ่มีหนุ่มๆเข้ามาเลยบ่
โดย มีก็คือแบบว่าเว้าแบบ มาเว้าเล่นเล่นหลิ้นหลิ้นหั้นนะ
อืม
บ่ได้เอาจริงจังเนาะ คือแบบเว้าลมไปแบบบ่เอาจริงจังอะ เราก็เลยบ่อยากเว้า คือเราก็อายุหลายแล้วเนาะ คือตอนนี้อะคืออยากจะมี
อืม
เปิดใจนี่คืออยากจะมี คือแบบว่าพร้อมเดะหั้นนะ
พร้อม
อยากมีครอบครัวอีกเทื่อหนึ่งบ่
แม่น คือแบบว่าคันมีคนที่แบบว่ารับเราได้เนาะ
อืม
รับเราได้แบบ
โดย
เราก็พร้อมหั้นน่ะ พร้อมที่แบบจะสร้างชีวิตไปนำกัน
อืม
อืม
เพราะว่าเราเองก็บ่มีไผเนาะ
อืมอืม โดย
อืม
คือเราก็อยากหาเงินสร้างฐานะตัวเองอะเนาะ
เออ
โดย
เดี๋ยวสร้างครอบครัวใหม่อีกครั้งเนาะ
แม่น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 
คือตอนนี้นี่เจ้าอยู่นำพ่อแม่บ่
บ่อยู่
อืม
ส่ำอยู่กับพี่กับน้องหั้นแหละ
อ
โอื
ม้
คือเฮือนเป็นของตัวเองนี่ยังบ่มีบ่
เรือนเป็นของตัวเองมี
โอ้มี
อืม
อ๋อ
โดย
อยู่กับไผเฮือนเฮาอยู่คนเดียว
อืม นี่แหละยังจั่ง้หาคู่อยู่
โอ
เนาะ
ยังว่า เว้าอีหลีใดบ่เคยเรือนหลังนี้เฮ็ดมาบ่เคย
เออ
อั่น บ่เคยมีแบบบ่เคยมีแฟนบ่เคยมีผัวมาอยู่แบบนี้นะบ่เคยลมไผจักคนอยู่ในบ้าน
อืม
เออ
อีหลีเว้าอีหลีแท้
ตั้งแต่เลิกกับโพมานี่
โดย
อืม
ไม่ได้ลมพี่เลยเลย
บ่บ่
คือเฮือนนี่นะเฮาสร้างเองหรือว่าสร้างกับ
สร้างเอง
อ่าผัวเก่า
สร้างเอง สร้างเองเบิด
อ้าเก่งอีหลีเนาะทุกคน
แล้วก็เป็นแบบมูล อันแบบมูลของพ่อนะ แบบเป็นมูลมูลพ่อแน่เนาะเราสิหาเองเบิดมันก็นั่นเอาของมูลพ่อมามาช่วยนำแหน่
อืม โดย อืม
เราคิดว่าเราเฒ่ามาเราผัวบ่มีหยังบ่มีลูกบ่มีเราสิอยู่นำไผหั้นนะ
โดย
อืมโดย
ก็เลย
ก็เลยแบบ เออสร้างเรือนไว้เนาะ
โดย
ถ้าถ้าอนาคตมีก็เราก็อยากอยู่นำเขาพู้นแหละเนาะ
โดย
เออคันเขามาอยู่นำเราได้ก็โอเค
อืม โอ้เนี่ยคือแนวใดก็ได้แม่นบ่ไปอยู่นำเขาก็ได้
ได้ ได้เบิด
โอ้
เพราะว่าเราแบบเนาะคือแบบเราบ่มีภาอิหยังนะบ่มีแบบ
เออเออ บ่มีภาระ
บ่มีภาระอิหยังนะมีแต่อยากส้ร้างสร้างต่อ
โอ
อืม
ไปหั้นน่ะ
โดย
อืม
คือเฒ่าพ่อเฒ่าแม่เพิ่นยังอยู่บ่ปัจจุบัน
อืมบ่พ่อเสียแม่ก็เสีย
เพิ่น
อืม
อืมแล้วมีแต่เอื้อยอ้ายน้องซื่อๆคือว่าแล้วนี่เพิ่นนี่ซ้ำอยู่ตัวคนเดียวเนาะ
แม่น แม่นโดย
อยู่เฮือนหลังหนึ่งว่าซั่นซะ
โดย
แล้วมีหยังในแบบเป็นของตนเองนอกจากเฮือนนี่นะไร่นาตะกร้ามีบ่
อืมบ่บ่มีมีแต่
อืม
มีแต่หาอะไรบัดนี้ค่ะ
โอ้มีแต่สิหาเป็นของตนเองเนาะบัดนี้
อืมแม่นแล้วก็คือเราเมื่อยแล้วหาผู้เดียวเนาะคันมีคนมา
แม่น
support แบบว่าเบิ่งเราเราก็พร้อมหั้นนะ
อื
อืม
ม
คือแบบถ้าว่ามีแต่อยากหาใส่ตัวเองแบบแบบนั้น
จะอยากพัฒนาตนเองให้มันดีขึ้นกว่านี้เนาะ
แม่นเพราะว่าเราก็อายุหลายแล้วเนาะคันเฒ่ามาผู้ใดสิเบิ่งเราเนาะ
อืม โดย <laughs> แม่น
เงินทองบ่มีนั่นมันมันยากอะเนาะเวลาเจ็บเป็นมาน่ะ
โดย
โดยแล้วอ่าก็ตั้งสเปคไว้อยู่บ่หนุ่มๆของเรา
สเปกสเปกคันแบบคันว่าสเปกเนาะเขาก็อยากได้คนอันผู้ชายดีๆเนาะ
โดย
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเอาคนที่เข้ากับเราได้
อื
อื
แล้วก็เบิ่ง
ม
ม
แยงเราได้ดูแลเราได้เราบ่
โดย
อืม
มีไผเนาะคือโตผู้เดียวเราก็อยากมีคนแบบดูแลเราจั่งซี้น่ะ
โดย โอ้
โดย
อืมอืม
อืม
แล้วอายุนี่คือจำกัดอยู่บ่อยากได้อ่าจักปีขึ้นไป
บ่บ่จำกัด
เราคุยได้เบิดบ่
เอาแบบว่าสามสิบขึ้นไป
อืม
โอ้สามสิบปีขึ้นไปเนาะทุกคนเนาะแม่นคุยได้เบิดอื
เพราะว่าเราก็สามสิบแล้วเนาะเราก็อยากได้สามสิบขึ้น
ม แม่น โดย <laughs> รุ่นน้อยกว่านี่บ่บ่ไหวบ่หรือจั่งใด
รุ่นน้อยย้านเขาบ่บ่จริงจังจริงใจกับเรานะอยากแบบว่าย้านแบบมาหลอกอีกอะแบบนี้เราบ่บ่มักปานใด
อื ม โดย
ย้านเขามาตั๋วเราเนาะ
แม่นเลย
โดย
คนที่ใหญ่กว่าผัดอ่าเพิ่นอาจจะมีความคิดเป็นผู้ใหญ่เนาะ
แม่น
แล้วก็มีความคิดเป็นผู้นำว่าซั่นซะ
อืม
อืมเพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นนี่ก็พร้อมแบบว่าสิมีครอบครัวเนาะถ้าว่าหนุ่มๆเนาะถูกอกถูกใจกันนะนะในอนาคตเนาะเราคุยกันก่อนทำอิฐนี่หั้นนะแล้วนี่เพิ่นนี่อยากอ่าขออยากแต่งเมื่อเบิ่งแยงพ่อแม่แม่นไปแม่นบ่
โดย ได้เบิด
หรือว่าต้องออกอยู่เพื่อนตนเอง
อืม
ได้อันถ้าคุยกันเข้าใจแบบตกลงเข้าใจกันเนาะมันผู้อื่นก็บ่เกี่ยวได้ล่ะแบบมันอยู่
โดย
อืม
ระหว่างคนสองคนเนาะเวลาเรา
โดย
เราคุยกันเราเว้ากันหั้นนะ
โดย
อืม <laughs> โดยแล้วมักหนุ่มทางใดเป็นพิเศษบ่ หนุ่มไทยหนุ่มลาวต่างประเทศแบบมักในใจมักแบบ
มักหนุ่มทางใดบ่ จริงๆยังบ่เคยได้ยังบ่เคยได้ลมหนุ่มหนุ่มไสเราก็ยังบ่รู้เนาะแต่ว่า
<laughs>
แต่ก็ได้ลองหนุ่มไทยเบิ่งก่อนก็ได้
อื
หนุ่มหนุ่มไทย
ม
อืม
หนุ่มลาวก็ได้
เอา
โดย
ลองคุยเบิ่งก่อนเนาะ
โดย
อ่าค่อนข้างว่าอายุหลายอยู่แต่ว่าผ่านการมีความรักนี่เทื่อเดียวหนึ่งเนาะ
แม่นเทื่อเดียว
<laughs> คือในชีวิตประจำวันนี่เฮาเฮ็ดหยังแหน่ซะ
ชีวิตประจำวันตั้งอันแต่ก่อนเนี่ยตั้งแต่ยังบ่มีโควิดเนาะเราไปเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยเนาะ
อื
พอมีโควิดมา
โดย
ม
เราก็ บ่ได้ไป
โอ้
แม่นก็เลยอยู่ในบ้านก็
กับ
แต่ก่อนปลูกผักได
อ๋อ
อ๋อ
สวนผักแต่ก่อน
โอ
อื
ปลูก
้
ม
ผักขาย
เออ อืม
เฮ็ดอิหยังนิดๆหน่อยๆไปนั่นแหละเก็บสิบเก็บซาวไป
อืม เป็นแม่ค้าเนาะตะกี้
แม่น
ปัจจุบันนี้คือยังค้าขายอยู่บ่
ปัจจุบันยังบ่
อยู่แบบอยู่ละลาบ่ปัจจุบัน
โดยอยู่ละล่ะหางานอยู่คันมีงานก็สิไปเฮ็ดงานจั่งซี้
เฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยนะ
โดย
โอ้อืมอืม
คันมีงานเฮ็ดก็อยากจะไปเฮ็ด
โดย
โดย
เพราะว่า เราบ่มีแฟนเนาะ
แม่นเลย
เราก็มีแต่ว่าไปหาเฮ็ดงานเลี้ยงตัวเองหั้นแหละเนาะ
โดย
คันคนบ่มีบ่มีคนเลี้ยงก็คือจั่งซี้แหละหาเลี้ยงเจ้าของ
โดย
แม่น ถ้าว่าพ่อคนที่อ่าเพิ่นจริงจังกับเราเนาะก็อาจจะบ่ได้ไปเฮ็ดงานก็มี อาจสิได้เป็นแม่ศรีเรือนก็มีเนาะ
ได้เบิด เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดของกินเป็นเบิด
เออ โอ้
อาหารของกินลาวของกินไทยข้อยเป็นเบิด
อืม
โอ้โดย
คือไปเฮ็ดงานแบบว่าเป็นแม่ครัวบ่หรือว่าจั่งใดคือแบบเฮ็ดอาหารถนัด
เคยแบบว่า อั่น เฮ็ดกับข้าวขายก็มีแต่รับจ้างเขาดอกแบบ
อืม
อื
เขาเป็นลูกน้องเขาหั้นนะ
ม โดย ก็เลยว่าเฮ็ดได้อยู่เมนูกับข้าวกับข้าวแม่นหยังเป็นเรียบร้อยเบิดเนาะ
โดยเป็นเบิด
อืมตอนนี้มีแต่
เฮ็ดเป็นเบิด
หาหนุ่มๆเข้ามาอย่างเดียวทุกคนนะ
โดย
โดยทางเอื้อยก็มีโทรศัพท์เป็นของตัวเองบ่
มีแต่มันร้างนี่นะ
โอ้
<laughs> มันห่างนะเออ
โทรศัพท์ร้างเนาะ
โดยก็
โดย
เบิ่งแต่อั่น
ซื้อแต่ดนบ่
เบิ่งแต่อั่น อิหยังเกาะ <coughs> YouTube แต่ละมื้อก็บ่มีหยังบ่ได้เว้ากับผู้ใด เบิ่งแต่ YouTube
อื
โดย
ม
แค่นั้นแหละ
อืมอืมแต่ว่า ทักแชตได้อยู่เล็กน้อยบ่
ทักแชต
คือแบบว่าเฟซ ไลน์ นี่เล่นอยู่บ่
เฟซบ่ ก็สิเล่นมื้อนี้แหละ คันมี
อืม
อืม
คันมีผู้บ่าวก็สิเล่นมื้อนี้แหละเนาะ
โดย
อืม
เพราะว่าเราบ่มีคนคุยเนาะ
เรา
คันมีเรา
อ๋อ
ก็เหงาเนาะแต่ดนแล้ว
ก็สิคุยโดยแม่น โดย
บ่เป็นก็สิเรียนอิหยังกันเนาะ
แม่น ก็คุยกันไปเนาะ
เออ
ถูกใจถูกคอก็จั่งเว้ากันใหม่เนาะ
อืมโดยโดยแต่เรื่องแจกนี่คือแจกเป็นหลังไมค์บ่หรือว่าแจกออกกล้องเลย
เอาหลังไมค์ก็ได้เนาะ
อื
โดย
ม
เอาหลังใหม่เนาะดีที่สุด
โดยโดย
<laughs> เป็นอะไรย่านแบบว่ามีโรคจิตเข้ามาหลาย
อืมแม่นมันก็มีคนดีคนบ่ดีเนาะมาเรา
โดย
อืม
ก็บ่รู้คือกัน
ให้ทางช่องคัดให้ดีกว่าเนาะ
ก็ โดยโดย
อืม <laughs> คือเฟซไลน์ก็มีเพิ่นว่าถ้าว่ามีคนคุยนี่ก็คือแบบพร้อมเล่นเลยเพิ่นว่า <laughs> อันใดที่ว่าบ่เป็นก็สิหัดเล่นเบิดเพิ่นว่าเนาะ โดยแล้วทางเอื้อยก็มีหยังอยากฝากถึงหนุ่มๆที่สิเข้ามาอยู่บ่นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปเนาะ
อ่าคันมีก็ อยากเอาอยากมีคนที่แบบว่า support เราได้เนาะ
โดย
แบบดูแลเราได้
อืม
บ่แม่นว่า
โดย
สิเล่นๆแบบนี้เราเราบ่มักคือเราอยากมีครอบครัวแหละ
อื
อืม
ม
คือเราพร้อมแล้วเนาะ
โดย
โดย
คันแบบว่าเรื่องแบบว่าสิเข้ากันได้บ่ได้ก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ
อืม
โดย
เราก็คุยกันไปก่อนลมกันไปก่อน
โดย
โดย
ศึกษากันก่อนเนาะแบบนี้นะ
โดยแม่นแหละ
แม่น
เราต้องเข้าใจกันก่อนเนาะ
โดยบ่เข้าใจก็อยู่นำกันบ่ได้เนาะ
โดยแม่นแหละ <chuckles>
อืม คือเพิ่นนี่ก็ต้องการหาเสาหลักหาที่พึ่งพาอาศัยเนาะ
แม่นแม่น
เป็นผู้หญิงตัวคนเดียวนะทุกคนเลยถ้าว่าสิให้คนอื่นมาพึ่งพานี่ก็มันก็ยากเนาะเราเป็นผู้หญิงอะเด้
เมื่อยแต่บางทีเราหาแบบ บ่มีเสาหลักเนาะเราเมื่อยเดะเป็นผู้หญิงคนเดียวซี้นะเมื่อย
แม่นเราต้องท้อเนาะ <chuckles>
แม่นคิดแบบอืมคันหาสองคนนี่มันหลายกว่าผู้เดียวหาเดะซี้นะ
โอ
อยาก้มีแบบนั้น
อยากมีคน เคียงข้างแล้วก็พร้อมสร้างพร้อมสาไปนำกันเนาะ
โดย
โอ้ อันใดที่ว่าบ่มีก็ หาไปนำกันถ้าว่ามีแล้วก็คือสิดี
แม่น โดย
<laughs> ถ้าว่ามีอยู่แล้วก็ดีคือกันเนาะทุกคน
คันมีต้นทุนก็ดีหน่อยหนึ่งเนาะ
แม่น
โดย
คันบ่มีก็คือว่าหา
อืม
โดย
ช่วยกันหา
อืมอืม โดยตอนนี้ค่ะคือเพิ่นว่าหั่นแหละเนาะต้องการคนมาอยู่นำ อยู่นำก็ได้ไปอยู่พุ่นก็ได้เพิ่นว่าเพราะว่าเพิ่นนี่ก็บ่มีภาระบ่มีพ่อแม่ที่ต้องดูแลแล้วตอนนี้เนาะทุกคนเนาะ อ่ะไผที่ว่าหักมักถึกอกถึกใจถึกชะตากับเพิ่นเนาะก็คือสามารถทักแชทมาหาเฮาส่วนตัวว่าซั่นซะเนาะเฮาก็สิเอาเฟซเอาไลน์เพิ่นให้หลังไมค์ทุกคนเลย
โดย
โดยหลังจากนั้นก็คือคุยกันเองเนาะ <laughs> อยู่เพื่อนเบิดมือก็เฮ็ดทำความสะอาดเฮือน
แม่นขี้ฝุ่นหลาย
<laughs> หากยังบ่ได้มักไปลิ้นไปเที่ยวบ่
<laughs> บ่บ่เคยได บ่เคยไปหลิ้นกลางคืนบ่บ่เคยบ่เคยไปค่ำมาแล้วนอนอยู่แต่ในเรือนเราบ่มีหมู่แหม <laughs> บ่มีหมู่ก็มีครอบครัวเบิดแล้วเดะ
อืม อื ม อืม
เราก็บ่กล้าไปเรียนนำเขาเนาะ
โดย
เขามีครอบครัวเบิดเราก็เกรงใจเขา
อืมส่วนหลายนี่สิอยู่เฮือนหลายกว่า
แม่นอยู่เรือน
หรือบ่ก็มีงานในบ้านในเมืองก็ไปอยู่เนาะ
แม่นไป
โดย
แต่ว่าการไปเล่นไปเที่ยวกลางค่ำกลางคืนกินเหล้ากินเบียร์นี่แม่น
อืมบ่
เพิ่นบ่ไป โอ้อืมๆก็ดีอย่างหนึ่งเนาะทุกคนเลยเพิ่นบ่มักไปเล่นนั่นแหละเนาะ
อืม
<laughs> เดี๋ยวนี้ก็ต้องการแค่คู่ชีวิตเด้อทุกคนเลย คนไหนที่ว่าพร้อมเบิ่งแยงดูแลเพิ่นก็เข้ามาได้เนาะเข้ามาทักทายกันได้ทุกคนเลย ก็เป็นอะไรสนุกมีหยังอยากถามเพิ่มเติมบ่
ก็หมดแล้วเนาะ <chuckles>
<laughs> โดยงามเนาะคนนี้ค่ะ บอกเลยว่างามทุกคนเลยโอ้ยตัวจริงนี่ผู้จบผู้งาม
โดย <chuckles>
อายุหลายแต่ว่าหน้าตายังอ่อนอยู่ทุกคนเอ้ย
โดย <chuckles>
อืม ถ้าว่าบ่มีหนุ่มๆเนาะเข้ามานี่ เจ้านี่ก็สิลงไปไทยอีกแม่นบ่
แม่นไปหางานเฮ็ด
อืม
โดย
ก็ต้องไปกัดฟันสู้อีกเลยเนาะ
อือฮึ
แม่น สู้มาตั้งแต่น้อย
อ๋อคือพ่อแม่เพิ่นจากไปแต่ดนบ่ซักคือว่าเนี่ย
แม่เรานั้นจากไปตั้งแต่เราอายุห้าปี
โอ
อ่า
แต่พ่อเรานี่จากไปประมาณเราอายุ
้
อายุซาว ซาวกว่าปี
โอ
อืม้อืมอืม
โอ้ จะ จะฮอดสิบปีแล้ว
อืม
ก็เลยว่าสู้มาโดยตลอดเนาะ
โดย
บัดบัดเรื่องไร่นาตะกร้านี่ทางเอื้อยกินข้าวอยู่ไสซะแบบว่าไร่นาเราบ่มี
อืม เราก็บ่ได้เฮ็ดนาเนาะ คือเราก็อยู่ผู้เดียวก็
โดย
ข้อยก็บ่ได้กินหลายปานใดหั้นนะ
โดย
ซื้อเอา
กินแนวอื่นไปแล้วก็แล้วไปเนาะ
แม่น ซื้อเอาได๋
โดย <chuckles>
ซื้อข้าวเจ้ามาหุงเอาเดะ
อืม
ข้าวเหนียวข้าวเจ้าซี้
อืม
แต่ถ้าคันกินคนเดียวนี่ไม่ได้เปลืองไปเลยนะ
แม่น คันมีคนให้ก็ดีเดะ
<chuckles>
แม่นแล้วแหละเนาะ
<laughs> ไปซื้อเขาก็ต้องใช้เงินเนาะ คือว่าแหละเราก็
โดย
แม่น
ช่วงนี้เราก็บ่ได้เฮ็ดงานหั้นนะ
อืม
เราก็อยู่ซื่อซื่อมันก็หารายได้บ่ได้เนาะ
โดย
หาเวกก็ยังยากเลยเนาะ <chuckles>
แม่น แม่น อันนี้ก็ผู้ไทยคือกัน เว้า เว้าไทย ผู้ไทยคือกัน
ได้
แล้วสาวผู้ไทยบ่
สาวผู้ไทย
สาว สาวผู้ไทย <chuckles>
<laughs> เว้าว่าผู้ไทยก็ได้เว้ากลางก็ได้เนาะ
เว้าได้ เว้าได้เบิด
อืมอืมอืมก็มีแต่เท่านั้นเนาะทุกคนเนาะ
โดย
เออลืมถามแล้วทุกคน คือหนุ่มของเขานี่มีทั้งหนุ่มโสดอหลีเนาะแบบบ่เคยมีครอบครัวว่าซั่นซะแล้วก็มีหนุ่มอ่าพ่อห้างพ่อหม้ายมีลูกติดนี่ก็ทางเอื้อยก็รับได้อยู่บ่
ได้ คุยได้เบิด
อ๋อ
ขอแค่เขาแบบเข้าใจกันเนาะ
อ๋อ
โอ
โดย
เบิ่งกันไป
้
พอแต่มีขี้โต๊ะเนาะ
แม่นดูแลกันได้แม่น
แบบเราเข้าใจกัน
บ่แม่นว่าสิมาเว้าสองสามมื้อ โอ๊ย บ่ถูกใจเปลี่ยนจั่งซี้
ก็เป็นไปไม่ได้แล้วเนาะ <chuckles>
มันก็คุย คุยกันก่อน
โดย
คุยกันก่อนได้ ได้เบิด คุยกันได้เบิด
โดยโดย
ถ้าจริงจริงก็อยากจะคนที่แบบว่าเขารับเราได้หั้นนะ
โดย
เพราะว่าทางเราก็บ่ได้มีหยังปิดบังว่าซั่นซะเนาะ
แม่น บ่ได้มีหยังปิดบังบอก
บอกไปเบิดแล้ว
บอกไปตรงตรง
อืมอืมอืมก็โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ทางเฮาก็อ่าสิได้ขอตัวโจ้ไว้ก่อนว่าซั่นซะเพราะว่าตะเวนก็ตกแล้วตอนนี้
โดย
<laughs> โดยก็มาพบมาพ้อกับเพิ่นก็ตอนค่ำทุกคนเลยโดยสบายดีเด้อ
สบายดี